ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งมือถือนะครับ อันนี้ ลูกค้าไปเปลี่ยนจอมานะครับ แล้วสัญญาณ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับเนี่ย เป็น A12 นะครับ เรามา ดูกันนะครับสาเหตุมาจากอะไร นี่ลูกค้าไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนจอมาจากที่ไหนนะ บอกแต่ว่าไปเปลี่ยนจอมาแล้วก็เข้าบ้าน มีสัญญาณบ้างไม่มีสัญญาณบ้างหรือหายไปเลย ที่อยู่ในตัวอำเภอ หรือในเมือง สัญญาณมีใช้เน็ตได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ก็เลยแกะหลายครั้งแล้วเนี่ย โอเค ออกแล้ว โอเคน็อตมาครบนะ ครบหรือเปล่าวะอ๋อครบครับ เดี๋ยวขอถอดน็อตก่อนนะ โอเคมาต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาโอเค สายนำสัญญาณเบี้ยวนิดหน่อยไม่น่ามีผลนะครับสายเพจอมีรอยหัก สายเพจอมีรอยหักนะครับ จะเหมือนไม่ได้เปลี่ยนจอนะครับเหมือนจะเป็นจอเดิมนะนี่ นี่ไงครับนี่ ไม่ใส่ให้ลูกค้าครับนี่เห็นไหม นี่ อย่างอื่นคงไม่น่ามีปัญหานะตัวนี้ โอเคครับไหนๆก็แกะมาขนาดนี้เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้เนาะ จะแกะทำความสะอาดให้นะครับนี่มีคราบความชื้นคราบออกไซด์อยู่ อันนี้เป็น โอ้โห รอยเซ็นเซอร์มันหลุดไปแล้ว น้ำกัดนะครับตรงนี้ <coughs> เกลือเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำความสะอาดให้ บอร์ดบนยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูบอร์ดล่างบอร์ดชุดชาร์จกันนะ ก็บอร์ดชุดชาร์จก็คงต้องทำความสะอาดเยอะอยู่ มันจะต้องล้างนะครับ ไม่เป็นไรแกะมาแล้วเดี๋ยวล้างให้ฟรีนะครับ นี่ก็ใส่เสาอากาศให้ฟรีเหมือนกันเพราะไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องของ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็ลำบากนิดนึง บอกเขาให้แกมา <coughs> ครับ เขียวๆอยู่ที่ขั้วซ็อกเก็ตนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็ถือว่าสรุปเลยแล้วกันเนาะ เครื่องนี้ ก็แค่ ร้านที่ทำมานะครับ เขาลืมใส่ สายนำสัญญาณครับ ถึงทำให้มีสัญญาณบ้างไม่มีสัญญาณบ้างนะครับ คงจะไม่ถึง PA นะครับอาการนี้ ผมสรุปอาการเลยแล้วกันเนาะ ไม่น่าถึง PA นะครับ ผม มองดูนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่งไปทำมาไม่นานนะ โอเค ก็ยังไงก็ ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับ สายนำสัญญาณลืมใส่เป็นข้อผิดพลาดของช่างหลายๆคนนะครับ เวลาถอดแล้วชอบลืมนะครับ ซึ่งผมเองผมก็เคยนะครับ แต่ผมลืมได้ผมก็ ตอนเช็คตอนเทสผมก็จะเจอปัญหานะครับ ผมก็แกะประกอบใหม่อีกครั้งนะครับ อาการแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้นานๆก็มีผลกับ PA นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถึง ช่องเล็กๆนะครับให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ถึงความรู้จะไม่เยอะนะครับแต่ก็ให้นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ปิดบังกันแกะให้ดูให้เห็นนะครับ บางครั้งไม่ได้ ถ่ายวิดีโอก็เยอะนะครับงานเพราะงานมันเยอะไม่มีเวลาถ่ายนะครับ อันนี้ก็ ถ่ายให้ลูกค้าดูนะครับว่าปัญหามันเกิดจากตรงนี้เนาะ จะได้บอกลูกค้าได้คุยกับลูกค้าได้ บางครั้งผมก็ถ่ายแต่ไม่ได้ลงก็แค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ